อยู่ลงล็อกเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าสองชั้น
อยู่ สถานี สถานีสอง
สองชั้นนะคะ
โอเคเขาว่าเดี๋ยวฉันเจอ
อ๋อชงชงชง
เอ๊ะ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 
อะไร
เอ๊ะแทงเกอร์มันยืนอยู่แถวนี้นะ
ขาดสักอย่างค่ะ
ไม่มันหายไปแล้วอะตอนแรกหัวใจเต้นเอ้ย
เท่าไหน
เฮ้ย
อุ้ยเกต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 
เฮ้ยเฮ้ย คุณเอาตัวอะไรมา
อยู่กลางอยู่กลาง
แม่เอ้ย
อยู่แถวสถานีสามเอ๊ะ สองเออพูดยังไงของกูเนี่ย
สองเออแล้วประเด็น ได้เปลี่ยนเป้าหมายเลยก็ไม่ต้องมาทางนี้แถวฉัน
อยู่นู่นอะอยู่นู่นอยู่แถวสถานีสี่ ระวังนะ เขาอยู่สองชั้นอุ้ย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 อยู่เขาอยู่เขา
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเครื่องกำลัง อย่าเพิ่งให้มันพัง เป็นทาง
ไม่ได้ละ
พอไปทัน
ไม่ได้ละ
199ไว้แล้วนะตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะแล้วเครื่อง
What the dog doing?
คิดว่ากูกระโดดลงไปแล้วนะพี่
เฮ้ยกระโดดอย่างนี้กระโดดอย่างนี้มันเล่นกูแล้วเพื่อน
ไม่มึงฟังนะกูยังไม่ได้กระโดดลงไป มันเอาใคร มันเอาใคร
มันเอา
มึงคือปัญหาคือกูยังไม่ได้กระโดดลงไปมันเอาใครวะ
เออว่ะ
มึงเอาใครกูยังไม่ได้กระโดดลงไปพี่ มันเอาเขาละมันเอาเขาละกลับบ้านละ
เขาดีที่เขาเปิดไฟไว้ไม่งั้น ลากกูแน่
ใจเย็นนะ
อะไรไปก้าวเรามาปั่นไฟกัน
ตั้งใจเลยนะ
เออปั่น
อยู่เขา อุ้ย ตายเถอะน่ากลัวจังเลย
โอเคเขาเปิดประตูสถานี
เขาไม่รอดนะ ไม่รอดเขาไม่รอด มันไม่ได้จริงๆ
ฉันน่าจะไม่นั่งเครื่อง
ไม่ปั่นไปก่อนปั่นไปปั่น
ไฟมันอาจจะว้า
I need somebody to help me. Oh, Edgar. Oh, thank you.
ยาปี
มีใครไปช่วยแกปะ เขายังไม่ว่างมองหลังวะ
ที่อยู่ใกล้สุดคือบาเมนแต่บาเมน
มันเปลี่ยนเป้าหมายใช่ไหม
เออ
โอ้โห ใช่เลย มันเอาเขาละ
วาร์ปได้
ตายเถอะ มันเอาเอ็ดการ์อยู่อะ เขากำลังจะไปฝั่งนู้นนะ
A few moments later.
เราขออยู่ฝั่งนี้คนเดียวดีกว่า
ไป
ไปเปิดประตูฝั่งนู้นไม่ได้ไงกูหนีไปแล้ว
ไม่ประเด็นคือ ฝั่ง ฝั่ง เขาเปิดแล้ว
ใช่ไงก็มันก็เปิดก็ฝั่งนี้ฝั่งเดียวไง เขาไปอยู่ฝั่งที่เอ็ดการ์ไม่ได้ เขาไปแล้วเขาก็โดนไล่ทีมาเมื่อกี้
Later.
เกตอยู่ไหนอะ อ๋อ โอ้ย ตายแล้ว
เขาโดน
ตายแล้ว
แล้วทำไมกูกลายเป็นผู้หญิง
ปัญหาคือกูเป็นแบบช่วยอะไรไม่ได้เลย
2,000 years later.
โอ้ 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 you go first. เมียนเลย แบบไอ้นี่แม่ก็เอา
บาเมนออก
เออ
รอบสามแบบงง
รอสามแบบงงกูก็งง